สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ นักเรียนป.3 ตั้งกลุ่มโทรป่วนสายด่วน 1669 นะครับ ถูกจับได้ร้องไห้ระงมครับอ้างรับคำสั่งจากหัวหน้าแก๊งนะครับ เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 58 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ล่าสุดเกิดเหตุการณ์โทรป่วนขึ้นอีกแล้วนะครับที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรี เมื่อเด็กนักเรียนชายชั้นป.3 จำนวน 4 คน ใช้โทรศัพท์สาธารณะกดโทรหมายเลขฉุกเฉิน 1669 โดยบอกว่ามีคนป่วยเป็นลมให้นำรถมารับตัวด่วนนะครับก่อนจะหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน ซึ่งทั้งหมดได้โทรเข้ามายังเบอร์ 169 ถึง 98 ครั้งนะครับทำให้เจ้าที่ศูนย์กู้ชีพสระบุรี ร้องขอให้ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ และพบเด็กทั้ง 4 คนกำลังโทรเล่นกันอย่างสนุกสนาน ซึ่งเมื่อถูกเจ้าที่จับได้ ก็ร้องไห้กันระงมนะครับ เพราะความกลัวนะครับ เด็กชายคนหนึ่งเล่าว่าได้รับคำสั่งจากหัวหน้าแก๊งในกลุ่ม ให้เข้าไปโทรบอก 169 ว่าพบคนป่วยเป็นลม ให้รีบนำรถมารับด้วยนะครับ พร้อมกับยอมรับว่าทำเป็นวันแรกนะครับ โดย ได้โทรไปถึง 98 ครั้งนะครับ ด้านอาจารย์ฝ่ายปกครองได้เรียกกลุ่มเด็กนี้มาลมตักเตือนก่อนจะแจ้งให้ผู้ปกครองทราบต่อไปนะครับ ทั้งนี้ก่อนหน้านี้สพช.เคยเตือนเรื่องการโทรป่วนโทรเล่นสายด่วน 169 แล้วว่าอย่าโทรเล่นเพราะอาจทำให้ผู้ป่วยที่เจ็บป่วยฉุกเฉินจริงๆไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีนะครับ